Around the world.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Eco Sport สุดยอดชุดกีฬา คิดถึงชุดกีฬา คิดถึง Eco Sport ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณเบนซ์ ที ที ซี รู้ดีเรื่องเบนซ์ Option ทู ศูนย์รวมอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หาซื้อได้ตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป เกมกอล์ฟไหลลื่นด้วยเพอร์ลี่เกียร์ ที่นี่นะผมบอกให้เลยถ้าใครที่ชอบมาเที่ยวอะไรที่เป็นธรรมชาติแล้วยังคงความเป็นไลฟ์สไตล์แบบคนเวียดนามต้องมาลองให้ได้
ครับ อ่า โอ้
อ่าแล้วตอนนี้ครับอยู่ที่วัดชื่อว่าวัดเหงาเซินนะครับเป็นวัดที่เปิดมาจวบจนทุกวันนี้อายุประมาณเจ็ดร้อยปีแล้ววัดแห่งนี้ครับจะตั้งอยู่ติดกับทะเลสาบนะครับซึ่งคนที่เป็นนักท่องเที่ยวจะรู้จักวัดแห่งนี้ว่าวัดเหงาเซินทะเลสาบคืนดาบเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินไปเที่ยวด้วยแล้วก็จะเล่าให้รู้จักกับประวัติแห่งนี้ว่าวัดเหงาเซินแห่งนี้ทำไมเขาถึงเรียกกันว่า
สุดยอด อ๋อ โอ้
ทะเลสาบคืนดาบกันตามเราไปเลย
โอเค น่าสนใจ ตามมาครับ
ไปเที่ยวเลยครับไปเลย
เที่ยว Around the world กินเที่ยว Around the world.
วัดเหงาเซินครับเป็นวัดที่มีอายุอานามถึงเจ็ดร้อยปีนะครับท่านผู้ชมที่สำคัญครับวัดแห่งนี้เขาบอกว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวให้สนุกหลั่นล้าที่วัดเหงาเซิน
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว
เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ๆ ครับ ขอไหว้เพื่อเสริมบารมีและสิริมงคลหน่อย
Around the world กินเที่ยว
เดี๋ยวไปเที่ยวด้านในครับเขาบอกว่ามีเต่าศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเต่าที่มีอายุกว่าห้าร้อยปีครับอยู่ด้านในนี้ตามไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับที่วัดเหงาเซินแห่งนี้นะที่เขาบอกว่าเป็นทะเลสาบคืนดาบมันมีประวัติครับในตำนานยุคหนึ่งซึ่งมีกษัตริย์องค์หนึ่งครับทำสงครามกับมองโกครับแล้วก็ได้เดินทางมาที่นี่ครับแล้วก็มีเต่าซึ่งเรียกว่าเป็นเต่าศักดิ์สิทธิ์แล้วครับได้คาบดาบขึ้นมาหนึ่งเล่มนะครับและได้ให้จักรพรรดิของเขาเนี่ยนะครับหรือกษัตริย์ของเขาเนี่ยยืมดาบเพื่อที่ไปทำสงครามกับมองโกครับหลังจากนั้นเชื่อไหมครับว่าที่ประเทศเวียดนามก็สามารถจะชนะกับศึกสงครามกับมองโกได้หลังจากนั้นกษัตริย์องค์นั้นก็ได้นำเอาดาบที่เต่าศักดิ์สิทธิ์นั้น ให้เอาไปยืมใช้ในการทำศึกสงครามก็มาคืนกันที่ทะเลสาบแห่งนี้ครับนั่นแหละครับเป็นที่มาของทะเลสาบคืนดาบครับความเชื่อของคนเวียดนามก็บอกว่าที่นี่จะมีเต่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ในทะเลสาบแห่งนี้สองตัวครับและเชื่อหรือไม่ว่าห้าสิบกว่าปีที่แล้ววันที่สองกันยายนหนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งตรงกับวันชาติของเวียดนามเนี่ยนะครับมีเต่าหนึ่งตัวครับโผล่ขึ้นมาให้ประชาชนเวียดนามได้เห็นกันนะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตลงไปในวันนั้นเลยครับการที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเต่าศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นตำนานเนี่ยในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าหลังจากวันนั้นเขาก็ได้นำ เต่าตัวนั้นเนี่ยมาสตาฟไว้อยู่ที่ห้องนี้ให้นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่คนเวียดนามเนี่ยเวลาเดินทางมาที่วัดเหงาเซินแห่งนี้มาสักการะเต่าศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับทะเลสาบแห่งนี้มาเก่าแก่มากอายุอานามของวันที่เขาเสียชีวิตนะครับห้าร้อยปีน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมครับนั่นแหละคือ เต่าศักดิ์สิทธิ์ที่ทะเลสาบคืนดาบครับ
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
ครับท่านผู้ชมครับมีความเชื่อว่ามีเต่าสองตัวอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ใช่ไหมครับหนึ่งตัวได้เสียชีวิตไปแล้วครับและนี่คืออีกหนึ่งตัวที่คนเวียดนามได้ถ่ายรูปนี้ได้นะครับว่ายังมีชีวิตอยู่ซึ่งความเชื่อของคนเวียดนามยังเชื่อว่าในทะเลสาบแห่งนี้ยังมีเต่าอีกหนึ่งตัวซึ่งยังมีชีวิตอยู่จวบจนทุกวันนี้ครับ
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
โอ้โหท่านผู้ชมครับที่วัดเหงาเซินแห่งนี้ขอบอกว่าสวยงามมากแล้วก็ยังเป็นคงไว้ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองฮานอยนะถ้ามาที่ฮานอยขอบอกว่าต้องมา เที่ยวที่นี่ให้ได้ครับผมเดี๋ยวเฮียซ้งจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ต่อไปในฮานอยอีกนะครับติดตามชมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนที่ฮานอยครับ
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
เป็นยังไงบ้างครับวัดเหงาเซิน
โอ้โห
สวยงามและโบราณแบบบ้านๆนะ
มีเต่า
ใช่แล้ว
เต่าตัวใหญ่มาก
สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ไปท่องเที่ยวที่อื่นๆในฮานอยแต่
นี่เขาทำอะไรกันอ่ะ
อ้าวนี่ครับท่านผู้ชมครับบนทะเลสาบแห่งนี้ที่ชื่อว่าทะเลสาบคืนดาบเนี่ยนะ
อืม
เขาเรียกว่าวันมงคลสมรสมักจะนิยมกันมาถ่ายรูปคู่กับทะเลสาบแห่งนี้
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นการสร้างมงคลให้แก่ชีวิต
จะได้อยู่กันแบบไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ก็เป็นความเชื่อแหละขอให้เฮงๆชีวิต สวยงามแล้วก็ราบรื่นร่ำรวยเฮงๆตามสไตล์ที่คนเวียดนามอยากจะได้ทุกวันนี้นะ
อืม เอ๊ะเราแต่งกันที่นี่ไหมแบบหาเจ้าสาวมาแต่ง
ไม่ไหว ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอางั้นไปดีกว่า
ไปเลยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ต่อไปในฮานอยครับไปกันครับ
โอเค ตามมาฮะ
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นอนุสรณ์ประเทศเวียดนามที่เมืองฮานอยแห่งนี้ครับสร้างขึ้นเพื่อการรำลึกถึงการครบรอบ หนึ่งพัน ปีของฮานอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อหรือไม่ว่าเมืองฮานอยแห่งนี้มีอายุถึงพันปีแล้วล่ะครับ
Around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว